นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสิงห์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทะเวเนเต ทากาโรสีสกยมุนีโคตโมยะกันเน ยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นามามิหัง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ในห่วงช่วงเวลายามบ่ายของวันอังคารวันนี้ ก็จะขอนำเรียน นำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ที่เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษและของศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งนักนั่นเอง จากบทพระคาถาซึ่งได้อาราธนาไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คิดว่าพี่น้องทุกๆท่านก็คงจะถึงบางอ้อได้ดีนะครับผม เพราะว่าเป็นบทพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ เป็นบทพระคาถาบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็น ที่ทราบกันดีว่า เมื่อนับร้อยร้อยปีที่ผ่านมานั้น มีพระพุทธรูปลอยน้ำมาจากทางเหนือ หนึ่งในสามพระองค์นั้นก็คือ องค์หลวงพ่อโสธรนั่นเอง หลวงพ่อโสธรนั้น ได้ล่องลอยน้ำเข้าสู่แม่น้ำบางปะกงนะครับผม องค์หลวงพ่อได้ล่องลอยน้ำเข้าสู่แม่น้ำบางปะกง แล้วก็มาหยุดอยู่หน้าบริเวณที่ทุกวันนี้เรารู้จักกันดีว่า วัดโสธรวรารามวรวิหารนั่นเองนะครับผม ผู้รู้ในสมัยนั้นก็ทำพิธีอาราธนา นิมนต์ขึ้นประดิษฐานยังพระอุโบสถวัดโสธร ทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม ณทุกวันนี้องค์หลวงพ่อโสธรประดิษฐานอยู่ใน พระอุโบสถหลังใหม่สวยสดงดงามเป็นสีสง่าเรียกว่าคู่แผ่นดินไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเรานั่นเองนะครับผม ก็โดยเหตุที่ว่า สถานที่ตั้ง ของวัดโสธรนั้น ตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานั้น ด้านหน้าของทางวัดนั้น ติดกับคุ้งน้ำใหญ่ แม่น้ำบางปะกงนั่นเองนะครับผม ทำให้ทุกๆปีเมื่อถึงฤดูน้ำหลากก็ดี ทำให้กระแสน้ำนี่แหละครับผม เซาะเอา ริม วัดโสธรนี้ เซาะเอาดินหายไปทุกปีทุกปีทุกปีนั่นเองนะครับผม แม่น้ำบางปะกงก็จะไหลลงสู่อ่าวไทยนั่นเองแต่ว่าการเวลาผ่านมาทุกปีทุกปีนั้น ที่ดินที่ติดริมตลิ่งหน้าวัดบางปะกงนี้จะถูกกระแสน้ำเซาะหายไปเป็นประจำทุกปีนั่นเอง ดังนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผม ทางวัดโสธร จึงดำริที่จะสร้าง สิ่งมงคลของศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง เพื่อจะได้สมทบทุน ในการ สร้างเขื่อน ป้องกันดินริม น้ำหน้าวัดนั่นเอง วัตถุมงคลรุ่นนี้ จึงเรียกว่ารุ่นสร้างเขื่อนนั่นเองนะครับผม ก็จะมีทั้งเหรียญแล้วก็ทั้งพระกริ่งรูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างเขื่อนปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะครับผม สำหรับ พระกริ่ง รูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รุ่นสร้างเขื่อนนี้ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง ของวัดโสธรนั่นเองนะครับผม หลวงพ่อโสธร ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้เป็นพระกริ่งบรรจุเม็ดกริ่งเสียงกริ่งก้องกังวานกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งนั่นเองนะครับผม ฝากล่องนั้น ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ของทางวัดนี่แหละครับผม วัดโสธรวรารามวรวิหารเป็นวัดหลวงนั่นเอง ถัดจากนั้นมาก็จะ ในกล่องนั้นจะบรรจุพระกริ่งรูปเหมือนรอยองค์องค์หลวงพ่อโสธร เรียกว่าชุบทองหรือว่ากะไหล่ทองสุกปรัง เป็นเนื้อโลหะชุบทองนี่แหละครับผมสุกปรังดุจทองคำนั่นเอง วัดโสธรวรารามวรวิหารนี่แหละครับผมแล้วก็ชื่อจังหวัดปีพศสร้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง บางท่านนั้นนำพระกริ่ง รุ่นนี้ไปเลี่ยมแขวนติดเนื้อติดตัว เป็นสิริมงคลแก่ตนเองยิ่งนักนั่นเอง บางท่านนั้นก็ตั้งบูชาทั้งกล่อง เรียกว่า เป็นมงคลแก่เคสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยร้านค้าของท่านนั้นๆก็จะบังเกิด ความร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรือง ด้วยอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโสธรนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์ใจ ทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศเป็นอย่างดีนะครับผม ว่าอภินิหาร ขององค์หลวงพ่อโสธรนั้นครอบจักรวาลนะครับผม พระกริ่งรุ่นสร้างเขื่อนปีห้าสองนี้ เริ่มตั้งแต่พระเกศนี่แหละครับผม พระเกศเม็ดพระศก เรียงสวยสดงดงาม เหมือนฝักข้าวโพดนี่แหละครับผม พระพักตร์ของพระองค์นั้น เอ่อ เรียกว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสแย้มพระโอษฐ์นี่แหละครับผมเปรียบเสมือนว่าพระองค์นั้น แผ่บุญญาบารมีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกไปยังลูกหลานของพระองค์สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะได้ ร่มเย็นเป็นสุขเป็นสุขทำมาค้าขึ้นชีวิตของท่านนั้นๆจะได้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงานของท่านนั้นๆส่วนพระอุระของพระองค์นี้ อิ่มเอิบเต็มแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนนั่นเองนะครับผม ปางสมาธิราบนั่นเอง บางท่าน สมัยก่อนนี้ จะเห็นชายจีวรข้อมือซ้ายข้อมือขวาของหลวงพ่อโสธรบางท่านก็บอกมีกำไลมือ มีกำไลเท้าอย่างนี้เป็นต้นเป็น เรียกว่ากุศโลบายทางมงคล คำว่ากำไรกำไรก็หมายถึงว่า ชีวิตนี้ มีแต่กำไรค้าขายก็ได้กำไร ดำเนินชีวิตก็มีแต่กำไรไม่มีขาดทุนนั่นเองไม่มีขาดทุนสูญเปล่านั่นเองนะครับผม ปางสมาธิราบ ส่วนผ้าทิพย์ด้านหน้าเรียบง่ายสวยสดงดงามอ่อนช้อยมีศิลปะเนี่ยครับผม แล้วก็มีพระองค์ทรงประดิษฐานอยู่บนอาสน์ที่รองรับ เรียบง่ายแต่ว่าก็สวยสดงดงาม เป็นโลหะกะไหล่ทองหรือว่าชุบทองคำสุกปลั่ง สีทองเป็นสีของความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นสีมงคลแสดงถึงความอุดมสมสมบูรณ์พูนสุข รวยรวยรวยเป็นสีแห่งความรวยนั่นเอง สำหรับด้านหลังนะครับผม ตั้งแต่พระพระเกศลงมาถึงพระเกศาสวยสดงดงาม เรียกว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากๆอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเหมือนเม็ดฝักข้าวโพดนี่แหละครับผม ด้านหลังเรียบง่าย อ่อนช้อยพริ้วนะครับผม ถัดลงมานั้นจะมีนามว่าโส ธร สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเลขไทยนี่แหละครับผม เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนดี ส่วนใต้ฐานนั้น จะมีหมายเลขกำกับละครับผม อักษรย่อเป็นโค้ด สอเสือแล้วก็จุด แล้วก็มีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทยนี่แหละครับผม สอเสือก็คงจะหมายถึง หลวงหลวงพ่อโสธรนั่นเอง แล้วก็มีวัตถุประสงค์ชัดเจนสร้างเขื่อนนะครับผม สร้างเขื่อน ณ ปัจจุบันนี้ หลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างเขื่อน ทางวัดก็รวบรวมปัจจัย จากผู้ที่ใจบุญบูชาหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างเขื่อนนี้นำมาสร้างเขื่อน ถาวรนะครับผม เป็นศิลปะสวยสดงดงามด้วยความมั่นคงแข็งแรงด้วยเรียกว่าเรื่องกระแสของน้ำจะมาเซาะดินนั้นก็เรียกว่าหมดไปนั่นเองทำให้ พื้นที่ของพระศาสนาพื้นที่ของวัดโสธรนั้น เรียกว่ายังมั่นคงดังเดิมนั่นเองนะครับผม ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านอยู่ดีมีแหง ปักหมุดไปที่ วัดโสธร อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยแหละครับผม พาคนที่เรารักญาติมิตรสหาย ไปเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตไปกราบหลวงพ่อโสธร วันเกิด เบิร์ธเดย์ปีใหม่หรือว่าปีใหม่ไทยเนี่ยแหละครับผม แต่ว่าต้องไปเช้าๆหน่อยถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์นะครับผมเพราะว่ามหาชนศรัทธาทั้งหลายนั้นแน่นวัดนะครับผม เขื่อนหน้าวัด ป้องกัน น้ำเซาะได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีศิลปะสวยสดงดงามนี่แหละครับผม เราจะได้ไปชมแม่น้ำบางปะกง เป็นลำน้ำประวัติศาสตร์นะครับผม ที่ องค์หลวงพ่อโสธรได้เคยแสดงอภินิหารล่องลอยมาตามลำน้ำ แล้วผู้ที่รู้อาราธนานิมนต์ขึ้นประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ สวยสดงดงามในทุกวันนี้นั่นเอง เขื่อนก็เป็นเขื่อนที่สวยงามแข็งแรงทนทานนี่แหละครับผม เรียกว่าถ้าเรามองไกลๆงามทั้งศาสตร์และศิลป์จะเห็นพระอุโบสถหลังใหม่ขององค์หลวงพ่อนั้น เรียกว่าอลังการ งานสร้างละครับผม เขื่อนก็มั่นคงแข็งแรงสวยสดงดงามทั้งศาสตร์และศิลปะนั่นเอง สำหรับพระกริ่งลอยองค์รูปเหมือนองค์หลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างเขื่อนปีห้าสองนี้ เสียงกริ่งก้อง กังวานนะครับผม ผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าเสียงกริ่งนี้ผู้ที่สักการะบูชาอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจติดเนื้อติดตัวมีอานุภาพ ให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงก้องกังวานไกล นั่นเองนะครับผม แล้วในรุ่นสร้างเขื่อนนี้ บางท่านกล่าวเอาไว้ว่าเปรียบเสมือน เป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองผู้ที่อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจติดเนื้อติดตัวนี่แหละครับผม เรียกว่าถ้าจัดเข้าชุดพระพุทธหรือว่าแขวนเดี่ยวได้เลยนะครับผม คำว่าสร้างเขื่อนก็คือกำแพงที่มั่นคงแน่นหนาป้องกันการเซาะกัดของ น้ำ ที่ไหลเชี่ยวเปรียบเสมือนกำแพงแก้ว ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองผู้ที่สักการะบูชานั่นเอง และพระนามของพระองค์นั้นคำว่าโสธรนั้น ผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ โสธรแปลว่าบริสุทธิ์นั่นเองนะครับผม หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์สายพระป่าบางองค์บางท่านนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า ใคร มีหลวงพ่อโสธรขอให้บูชากันให้ดี เพราะว่าอานุภาพของหลวงพ่อโสธรนั้น เด่นไปทาง ร่ำรวยบูชาให้ดีแล้วจะรวย นะครับผม ด้วยเหตุที่ว่าเทพยดาที่ปกปักรักษาองค์หลวงพ่อโสธรนั้นล้วนจะมีอานุภาพทาง โชคลาภโภคทรัพย์นั่นเองนะครับผม อันนี้เรียกว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนั่นเอง สำหรับกล่องที่บรรจุ พระกริ่งลอยองค์หลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างเขื่อนปีห้าสอง สวยสดงดงามกระทัดรัดแล้วก็ดูแล้วมีคุณค่า นะครับผม องค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับผม สุปรังดุจทองคำนั่นเอง เรา เมื่อนำบางท่านนั้นนำองค์หลวงพ่อไปเลี่ยมแล้วกล่องเก็บรักษาให้ดีนะครับผม เก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์ เป็นประวัติศาสตร์ ลูกหลานเหลนหล่นวันข้างหน้า จะได้เห็นว่าหลวงพ่อโสธรที่เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานเหล่านั้นกล่องก็ยังอยู่ นะครับผม ซองกระดาษหรือว่ากล่อง เก็บเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับผม เราจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ พระเกศของพระองค์ อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นเหมือนฝักข้าวโพดนี่แหละครับผม สุปรัง ดุจทองคำนั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็จะสวยสดงดงาม แขวนเดี่ยวก็ได้นะครับผมหรือจะไปเข้าชุดพระพุทธก็ยิ่งดีใหญ่ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นบางท่านนั้น จัดเป็นชุด พระพุทธต่างหากนั่นเอง แขวนสามองค์ห้าองค์เป็นชุดพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทย ท่านจะสังเกตเห็นพระเนตรนะครับผม พระเนตร แล้วก็ พระโอษฐ์นั้น เป็นลักษณะ แบบโบราณดั้งเดิมนั่นเอง พระอุระอิ่มเอิบ สมบูรณ์พูนสุขไปด้วยโภคทรัพย์แก้วแหวนเงินทอง ลาภยศ หน้าที่การงานนี่แหละครับผม ไปเลี่ยมทองถ้าทองลงนะครับผมไปเลี่ยมทอง แขวนออกนอกเสื้อวันเกิดเบิร์ธเดย์ขึ้นบ้านใหม่งานบวชทั้งชายและโชนั่นเอง อานุภาพของพระองค์นั้นครอบจักรวาลนะครับผม ลองชมภาพรวมนะครับผม เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญห้าสิบสตางค์แล้วก็เหรียญบาท ก็จะพออนุมานได้นะครับผม พุทธลักษณะ ของพิมพ์พระลอยองค์นี้ก็นึกถึงกริ่งปี สองพันห้าร้อย นี่แหละครับผม เสียงกริ่ง ดังก้องกังวาน เปรียบเสมือนว่าชื่อเสียงของผู้สักการะบูชานั้น จะก้องขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศนั่นเองนะครับผม ท่านอาจจะพอได้ยินเสียงบ้างนะครับผมคลิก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  จะมีหมายเลขกำกับ แล้วก็คำว่าสร้างเขื่อน เปรียบเสมือน กำแพงแก้วเจ็ดชั้นปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองผู้ที่สักการะบูชานั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณสำหรับญาติธรรมบางท่านเป็นกรณีพิเศษ ท่านชมโฆษณา โดยไม่ได้กดข้ามนะครับผม ท่านบอกว่าโฆษณาสมัยนี้น่าสนใจยิ่งนัก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับผม อิติ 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 โสทะโลนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอพระองค์จงทรงพระเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีอานุภาพอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงทรงสุขสบาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไร จงมาลายหายไปสิ้น ขอจงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย โดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ